เริ่ม
น้องเปียคู่หรือจุ๊บ เล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ภานุฟัง แล้วชี้ให้ดูแผลที่ขา ดูสิคะพี่ภานุพี่มีดี เขาไม่ฟังเลยว่าจุ๊บเจ็บตรงไหน แผลจุ๊บ ราคา20 บาทเท่านั้นเอง จุ๊บตาแดงทำท่าจะร้องไห้ อย่าร้องนะน้องจุ๊บ
ไม่มีนะ
พี่
อย่าร้องน้องจุ๊บ
<laughs> อย่าร้องน้องจุ๊บ พี่มีดีเขาคงรีบไปธุระน่ะ <coughs> อย่าโกรธเขาเลย เดี๋ยวพี่พาไปทำแผลเอง แผลแค่นี้เรื่องเล็ก เดี๋ยวไม่กี่วันก็หายแล้ว แล้วพี่มัธยมก็จูงมือน้องประถมไปทำแผลที่ห้องพยาบาล จากนั้นก็พาไปส่งที่จุดนัดรอแม่มารับ พี่ภานุจะรีบไปไหนคะ นั่งเป็นเพื่อน จุ๊บก่อนได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม
อืม
จุ๊บอยู่กับเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว พี่ต้องไปซ้อมบอล
พี่ต้องรีบไปซ้อมบอล
พี่ต้องรีบไปซ้อมบอลเพื่อนๆรออยู่ พี่ภานุจะไปแข่งบอลที่ไหนคะ ก็รายการชิงแชมป์ของจังหวัดวันอาทิตย์นี้ ที่โรงเรียนเรา ได้เข้า รอบชิงแล้วไง อ๋อ จำได้แล้ว จุ๊บจะไปเชียร์ ค่ะ ขอให้พี่ภานุ ชนะ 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 จุ๊บ ตบมือเชียร์ก่อนล่วงหน้า วันแข่งขันมาถึงกองเชียร์ของผู้เข้ารอบทั้งสองฝ่ายคึกคักต่างตะโกนส่งเสียงเชียร์ กัน กึกก้อง เมื่อ กรรมการเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขัน ภานุในตำแหน่งกองหน้า นอกจากจะจ่ายบอล ให้ปีกซ้ายปีกขวาได้แม่นยำแล้ว ยังครองบอลได้ดี แล้ววินาทีทองก็มาถึงภานุ ยิง ลูกเข้าประตูได้เป็นลูกแรก
ยิงลูก
ท่ามกลางเสียงเฮ แสดงความยินดีจากกองเชียร์อย่างถล่มทลาย
ถล่มทลาย โอเค